สวัสดีครับลูกพี่มาอีกหนึ่ง
วันนี้มาอีกคันละ
ครับผม
คือ เป็นช่าง เอาอะไรมาทำที่ร้านนี่แหละทำแล้วก็เราติดจูนอยู่คันหนึ่ง
ออกกันเมื่อเช้าเหรอ
ก็เลย ทิ้งรถไว้แล้วก็บอกข้อมูลไว้ว่าลูก53น้ำมัน91แคมใส่แคมของเฮงช่างของช่างเฮงสุพรรณมา เอามาให้ปั่นข้อมูลเขาแจ้งไว้แค่นี้
แล้วเขาก็ไปเลย
ไปเลย
ทิ้งไว้เลย
เขาบอกว่าจัดให้เลย เชื่อมือเขาบอกงี้
เชื่อมือ <laughs> อีกแล้วเหรอ
ก็บอก step ขี่ใช้งานนะ ท่อเสียเป็นท่อของท่อชานนะ น่าจะเป็นผ่าหมกนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องฟังหรอกครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกัน กับ การปรับจูนและก็การปรับเซต มาลุ้นว่าจะกี่แรงม้าลูก53นะคันนี้
ลูก53แล้ว
ครับเป็น step ไว้ขี่ใช้งาน เดี๋ยวมาลุ้นแรงม้ากันว่าจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ ย่าน power band อยู่เหมาะสำหรับการขี่ใช้งานหรือเปล่า นะเดี๋ยวไปติดตามกันเนาะไป
ไปดู
นี่ แรงม้าตอนมาครับ นี่
10.9
10.9 HP อันนี้ก่อนปรับจูนนะ
ก่อนปรับจูน
แต่พอจูนเสร็จนี่เลย
12.1 HP
ใช่ฮะ ก็เท่ากับได้มาประมาณตัว1ตัว 1.1 ประมาณนี้ครับ แล้วก็เส้น AF ของเดิมมาคือเส้นนี้นะบางเฉียบมาเลย เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นไฟเดิมของเดิมนะครับใส่แคมแต่งเข้าไปรถมันกินน้ำมันเนี่ยครับ กระดกมา บางเฉียบเลย เราก็มาจูนเก็บเป็นเส้นนี้ให้ นะครับ ประมาณนี้ วัดปลาย ตัวนี้น้ำมัน91นะครับAF หน้าเกตผมใช้อยู่11ปลายนะครับ11ปลาย12.0ประมาณนี้น้ำมัน91นะผมใช้ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ save เครื่องยนต์ให้หน่อยเพราะถ้าลดน้ำมันแรงม้าก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีกนิดหน่อยแต่ผมมองว่ามัน เดี๋ยวมันไม่มี safety เดี๋ยวลูกค้าไปใช้งานแล้วมันจะรู้สึกแบบ ไปวัดหวังผลมากเดี๋ยวเครื่องยนต์จะชำรุดง่ายนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมส่งงานเดี๋ยวเรามาลองปั่นอีกสักรอบแล้วก็แคลเกียร์4ดูความเร็วบน dyno เนาะ
จัดไปครับ
ว่าจะวิ่งประมาณเท่าไหร่
ไปดูกันครับผม
แต่ผม จะปั่นเกียร์3ดูเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาลองปั่นเกียร์ 4ดูความเร็วนะครับตอนนี้แรงม้าก็ ประมาณ12หน่อยๆ21 12 3แล้วเดี๋ยวมาดูเกียร์4กัน
ดูเกียร์สี่ครับมาดู ไฟหลังถนนกัน
ดูความเร็วบนไดโน่นะ123 GPS เดี๋ยวเติมให้อีกนิดนึงดีกว่าเพราะว่า เอาสัก125หรือ127 128 GPS ดีกว่า
จัดไปครับ
ครับเพราะว่าอย่างนี้หน้าไมล์140กว่าอยู่แล้วถ้าประมาณนี้
125มาแล้ว
ถึงไหมฮะ
ถึงแล้ว
125นะ
125มาแล้วเพิ่มได้ดังใจ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับยังอยู่ในเล้งที่ปลอดภัย แล้วก็ อัตราเร่งก็ ขี่สนุกเร่งดีครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับวันนี้ ก็พร้อมส่งงานนะครับก็ ยังไม่เห็นเจ้าของรถ และวันนี้ก็ยังไม่เห็นหน้าช่าง ที่เอามาให้จูน แต่พร้อมส่งงานแล้วนะครับผม สนใจ remap หรือว่าจูนกล่อง API หรือจะมาปั่นดูแรงม้านะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ Facebook ช่างโตยโคราชครับผม
จัดไป
วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม remap บนไดโน่สวัสดีครับ
จัดไปครับ